ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะคะ ก็หลังจากหายไปนานนะคะแอดก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ว่างจริงๆนะคะ แอดก็ติดงานขาวดำของคุณพ่อแอดเองนะคะ ซึ่งแอดก็ต้องไปทำหน้าที่ในวาระสุดท้ายของลูกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะไม่มีเวลาหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็งานขาวดำของคุณพ่อก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็เสียใจอย่างยิ่งนะคะ ท่านผู้ชมที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปนะคะ แต่ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่า ชีวิตของคนเรานะคะ เกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็ เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนานะคะ ว่าใครจะไปช้าหรือเร็วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมานำเสนอนะคะ สูตรคำนวณของพี่แพรนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพี่แพรนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ ซึ่งเลขของพี่แพรให้มา6ชุดนะคะ ก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ก็แม่นจริงๆนะคะ ก็งวดแรกก็แตกบนแตกล่างนะคะ ท่านผู้ชม FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรของพี่แพรคนกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอสูตรของพี่แพรไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่แพรนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยสูตรคำนวณจากพี่แพรพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แพร
สวัสดีค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะพี่แพร
อ๋อ อ๋อ
โชคดีเยอะไหมคะ
แอดค่ะ ค่ะ พอได้อยู่ค่ะแอด
โอ้ยแอดก็น่าเสียดายค่ะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ แอดได้ตามไหมคะ
แอดก็ไม่ได้ซื้อค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะพี่แพร
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ก็คงจะไม่มีบุญวาสนานั่นแหละพี่แพรถึงไม่ได้เลือกซื้อเนาะ
ไอ ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนตัวชอบ92ก็เอาแต่9211ยังไม่เอาเลยค่ะ
อ๋อ11ก็ไม่ชอบเนาะไม่คิดว่ามันจะมาเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะก็ ลงงวดแรกก็แตกบนแตกล่างเลยเนาะพี่แพรเนาะ
โอ้ ไอจริงๆเข้ามา3งวดติด4งวดติดแต่ลงช่องแอดแล้วบนล่างเลย
ใช่ใช่ค่ะพี่แพรโอ้ย
ค่ะ
น่าเสียดายมากๆค่ะที่แอดไม่ได้ตามเนาะ
น่าเสียดาย
ก็ FC ก็รอคอยสูตรของพี่แพรอยู่ค่ะพี่แพร
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าแอดมัวแต่ไม่ว่างเนาะแอดติด
ค่ะค่ะจริงๆแล้วได้ต่องวดเลยแหละแอด
ใช่ค่ะพี่ อ๋อ
ตอนเย็นถ้าแอดว่างก็ ตั้งแต่6 โมงเย็นก็ว่างว่างเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ6 โมงเย็น6 โมงเย็น ไปแล้วยังว่างแล้วก็วันอาทิตย์อย่างนี้ค่ะ
ค่ะค่ะเพราะว่าพี่แพรทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาตามต่อให้ FC ค่ะ
เพราะว่า ต่อ ถ้าวันที่2-3นี่โทรมาได้เลยแอดไอคงเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อหลังจากหวยออกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 2-3อย่างเนี้ยได้เลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวงวดนี้หลังจากหวยออกจะรีบลงเลยเนาะพี่แพรเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะงวดนี้อาจจะช้าไปหน่อยค่ะพี่แพรเพราะว่าแอดไม่ว่างจริงๆค่ะ
อ๋อค่ะไอ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะแอด
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หายเป็นไปตั้ง10 วันน่าจะได้นั่นแหละเพราะว่า พ่อไม่สบายพอไม่สบายเสร็จแกก็เสียก็ต้องวิ่งไอ
ค่ะ ค่ะ
ไอจัดงานนะพี่
ค่ะอ่า
ค่ะ
ท่านหลับสบายแล้วค่ะแอด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มทำใจได้แล้วแหละพี่เนาะ
ค่ะเหมือนกันค่ะนี่ก็เสียพ่อไป
ค่ะค่ะ ค่ะก็งวดนี้ตามต่อเหมือนเดิมค่ะพี่แพรแอดพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ไอจดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
13ค่ะ
จับคู่มี13นะคะ
ค่ะจับคู่มี13คิดว่าหนึ่งยังอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเด่นหนึ่งค่ะหนึ่งจับคู่13
ค่ะได้แล้วค่ะ 13
หนึ่ง 14ค่ะ
14
16
16
17ค่ะ
17
42
42
45ค่ะ
45โอ้โห
ค่ะหกคู่ค่ะ ส่วนตัวชอบก็คือ42กับ17ค่ะแอด
สี่ 42กับ17นะโอ้ยพี่แพรบอกว่า45แอดขนลุกเลยพี่แพรเพราะว่ามันจะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงกับไอเวลาที่พ่อเสียพี่แพร
ใช่ค่ะแอดรู้สึกขนลุกเหมือนกันพี่ก็รู้สึกมีเซนส์เหมือนกันเพราะว่า
ใช่นี่แอดขนลุกอยู่เลยค่ะพี่แพร
แอดใช่ค่ะ
อืม เน้น42กับ17นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
42 45ก็น่าตามอยู่นะแอดสวยสวย
ใช่เพราะว่าแอด
คิดว่าหนึ่งหนึ่งยังอยู่ค่ะคิดว่าหนึ่งยังอยู่
ค่ะเพราะว่า
คือทำออกมานี่หนึ่งชนกันเต็มเลย
อ๋องั้นก็เน้น3ชุดไปเลยเนาะพี่แพรเนาะ
ค่ะ45ก็สวยค่ะสวย
ค่ะเพราะว่า45มันจะตรงกับ เวลาที่พ่อเสียเวลา วันที่สองกลางคืนเนาะ 00.45 นาทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลย
45
ว่าจะซื้อดูค่ะ <laughs> อุ๊ยสาธุขอให้เข้าขอให้ปังอีกเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะพี่แพรเนาะ
ตรงกันเลยค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะรู้สึกมีความรู้สึกว่าจะเข้าอีกนะคะแอด
โอ้ยเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ คือ ขอให้รวยยกช่องกันอีกค่ะ
ค่ะพี่แพรเพราะว่า FC เขารอคอยสุดพี่แพรเยอะมากค่ะ
ที่ผ่านมานี่คือตรงๆเลยค่ะแต่ก็กันหน่อยดีค่ะชุดรวมนะคะแอดบนล่าง
ชุดรวมบนล่างเนาะ
ค่ะบนล่าง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวิ่งวิ่งตัวไหนคะพี่แพร
ตัวไหนที่ คะ
สายวิ่งวิ่งตัวไหนคะ
ถ้าใส่วิ่งวิ่งหนึ่งอะค่ะ
วิ่งหนึ่งบนล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเผื่อว่า FC ชอบวิ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
วิ่งบนล่าง
ค่ะ
หนึ่งเม็ดเดียวเนาะพี่แพรเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งชนกันเยอะมากน่าหนึ่งน่าจะอยู่
อืมสงสัยค่ะ <laughs> งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
งวดนี้รู้สึกว่าจะเข้าอีกนะคะแอด
โอ้ยค่ะค่ะขอให้เข้าขอให้ปังค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
จะได้รวยๆไปด้วยกันเนาะ <laughs> แอดก็ยังไม่โชคดีกับเขาเลยแอดนะ
ใช่ค่ะใช่ โอ้ หวยออกมาขนลุกเลยค่ะ
โอ้ยเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างรู้9211ขนลุกเลยค่ะเพราะว่าแบบ
เออ ใช่พี่ แม่นจริงๆเนาะงวดลงงวดแรกก็แตกบนแตกล่างเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่แพรไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนเนาะพี่เนาะ
ไม่เคยค่ะเคยคอมเมนต์เฉยๆค่ะไม่เคยลงไม่เคยเปิดแอปนี่ช่องแรกเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ค่ะค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเนาะจะได้ดังๆค่ะ
ค่ะ ค่ะเข้าอีกค่ะขอให้เข้าอีกค่ะแอด
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะพี่แพรเนาะ
ค่ะ เป็นแค่แนวทางแต่ว่ามั่นใจว่าเข้าอีกค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ให้พี่แพรอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ค่ะแฟนๆ FC พี่น้องทั้งหลายงวดนี้มั่นใจว่าเข้าอีกนะคะ
ค่ะ
ขอให้เข้าค่ะเป็นแค่แนวทางแต่ขอให้เข้า อยากให้เข้าอีกค่ะ เพราะว่ามั่นใจเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยยกช่องค่ะ
ค่ะก็วันนี้แอดก็ขอบคุณพี่แพรมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะแอด
งว ค่ะงวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังขอให้รวยๆยกช่องนะคะ
ค่ะ ขอให้ปังๆอีกค่ะแอด
ค่ะเช่นกันค่ะพี่แพรขอบคุณพี่แพรมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ